คุณเคยเก็บความรู้สึกที่แท้จริงไว้กับตัวเองแม้กระทั่งกับคนที่คุณรักที่สุดไหมการปกปิดอารมณ์จากคนสนิทเป็นกลไกทางจิตวิทยาที่ซับซ้อนซึ่งมีรากฐานมาจากความกังวลในการรักษาสถานะและความสัมพันธ์นี่คือสามเหตุผลที่ทำให้คุณปิดบังความรู้สึกนั้นไว้ หนึ่ง ความกลัวที่จะถูกตัดสินและถูกปฏิเสธนี่คือสาเหตุหลักคนเรากลัวว่าการเปิดเผยความอ่อนแอความโกรธหรือความไม่มั่นคงจะทำลายภาพลักษณ์ที่สร้างไว้หรือทำให้คนรักตัดสินว่าเราเป็นคนไม่ดีและไม่คู่ควรกับความรักนั้นความกลัวนี้มักเกิดจากความนับถือในตัวเองต่ำซึ่งเป็นกลไกป้องกันตัวเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งและป้องกันการถูกทอดทิ้ง สอง ความกังวลที่จะเป็นภาระทางอารมณ์หลายคนเชื่อว่าปัญหาหรืออารมณ์ด้านลบของตนเองจะสร้างภาระหรือความกังวลที่ไม่จำเป็นให้กับคนสนิทโดยเฉพาะผู้ที่มีบทบาทเป็นผู้ดูแลหรือถูกคาดหวังให้เป็นเสาหลักทางอารมณ์การกระทำนี้มักมาจากความปรารถนาที่จะปกป้องคนที่รักจากความทุกข์ทางจิตใจของเราเอง สาม ผลกระทบต่อความสัมพันธ์เมื่อปกปิดอารมณ์แม้มีเจตนาดีแต่การระงับการแสดงออกทางอารมณ์โดยเฉพาะในช่วงที่มีความขัดแย้งกลับเป็นอันตรายต่อความสัมพันธ์อย่างมากนักวิจัยพบว่ามันสัมพันธ์กับความพึงพอใจในความสัมพันธ์ที่ลดลงและอาจทำให้คู่สนทนารู้สึกตึงเครียดมากขึ้นการปิดกั้นอารมณ์จึงขัดขวางกระบวนการสื่อสารที่จำเป็นต่อความเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งหากคุณพบว่าการเปิดเผยความรู้สึกเป็นเรื่องยากเพราะจิตใจยังตึงเครียดและต้องการพื้นที่ปลอดภัยที่รู้สึกผ่อนคลายก่อนเริ่มบทสนทนาที่จริงใจลองสร้างบรรยากาศสงบภายในบ้านของคุณด้วยน้ำมันหอมระเหย hankyhouse กลิ่นเดียวกับโรงแรมห้าดาวกลิ่นหอมจะช่วยลดระดับความเครียดและเตรียมจิตใจให้คุณสื่อสารด้วยความสงบและเมตตาต่อตนเองได้ง่ายขึ้นคลิกสั่งซื้อกับโปรคุ้มๆเพื่อบรรยากาศและอารมณ์ที่ดีขึ้นภายในบ้าน